สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใส่คำบรรยายนะครับ หรือว่าใส่ซับไตเติลนะครับในสตอรี่ Facebook นะครับ ก็มีวิธีการทำง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์นะครับ วิธีการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็เลือกไปที่ทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ
นะครับ วิธีการใส่คำบรรยายหรือว่าใส่ซับไตเติลนะครับในสตอรี่ Facebook นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ Facebook นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีดนะครับ ก็จะมีคำว่าสตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะใส่สตอรี่หรือว่าจะอัปโหลดสตอรี่ลงใน Facebook เนี่ยนะครับ เราก็จะมากดตรงนี้นะครับ สร้างสตอรี่นะครับ แตะไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีวิดีโอนะครับ หรือรูปภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเราเนี่ยนะครับ วิธีการใส่คำบรรยายหรือว่าใส่ซับไตเติลนะครับในสตอรี่นะครับ สามารถทำตามนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะใส่เอาเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่มีการพูดนะครับในคลิปนะครับ ยกตัวอย่างว่าผมจะเอาเป็นง่ายๆนะครับ ลองทำตามดูนะครับ ผมจะเอาเป็นอันนี้ครับ อันนี้เลยนะครับ
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ก็จะมีเสียงพูดนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
ทีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตดูตรงนี้ครับ
ก่อนจะไปชมคลิป
โทษที
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
ตรงนี้นะครับ ตรงดูคำว่าดูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แตะนะครับ มันก็จะมีคำว่าคำบรรยายเห็นไหมครับ
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม
คำบรรยายนะครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
ทีนี้ให้เรามาเลือกที่คำนี้ครับคำบรรยายนะครับ แตะไปเลย
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
ระบบก็จะทำการถอดเสียงนะครับเสียงพูดที่เราพูดในวิดีโอนะครับเนี่ย รอสักครู่หนึ่งนะครับ
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม
ทีนี้มันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
คำพูดคำบรรยายนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือมาเป็นคำบรรยายของคลิป
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
แบบนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
ทีนี้ เรายังสามารถนะครับแก้ไขคำบรรยายนะครับ หากว่า
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
มีบางช่วงบางตอนนะครับ ตัวคำบรรยายตรงนี้นะครับผิดเพี้ยนไปนะครับเราก็สามารถ ทำการแก้ไขนะครับ โดยการกดไปที่ตรงนี้ครับแก้ไขคำบรรยายนะครับ
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นท่อนให้เรานะครับเนี่ยครับ เราก็สามารถแตะไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับแบบนี้เลยนะครับ
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
หลังจากที่เราพิมพ์ใหม่เรียบร้อยนะครับเราก็กดเรียบร้อยด้านบนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีคำพูดขึ้นมาให้นะครับ
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
แล้วก็ มาแตะตรงนี้อีกทีนึงนะครับ แตะคำเพื่อแก้ไขเนี่ยนะครับโทษทีมาแตะที่คำว่าเรียบร้อยนะครับที่
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
นะครับหลังจากที่เราแก้ไขเรียบร้อยนะครับก็กดไปที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ด้านล่างนะครับก็จะมี ฟอนต์นะครับให้เราเลือกนะครับ
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
หรือว่ารูปแบบให้เราเลือกนะครับรูปแบบตัวอักษรนะครับให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม
เนี่ยพิมพ์ไปทีละตัวอักษรแบบนี้ครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรายังสามารถนะครับ จัดนะครับ
ก่อนจะไปชมคลิป
จัดองค์ประกอบของคำบรรยายนะครับว่าเราจะให้มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
โดยใช้มือแตะ ค้างไว้แล้วก็เลื่อนนะครับยกตัวอย่างผมจะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม
ก็จะประมาณนี้นะครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
นะครับประมาณนี้เลยนะครับสะดวกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ใส่คำบรรยายในคลิปวิดีโอใน
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
สตอรี่นะครับก็สามารถ ทำตามคลิปที่ผมแนะนำนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
แต่งหรือว่าแก้ไขคำบรรยายอะไรเรียบร้อยนะครับพอใจแล้วนะครับ เราก็มาสามารถมากดตรงนี้เลยนะครับ
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด
แชร์ไปยังสตอรี่นะครับก็กดแชร์ไปเลย นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีการอัปโหลดนะครับ หลังจากที่ทำการอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ สตอรี่ตรงนี้ก็จะ เพื่อนๆของเราก็จะสามารถรับชมได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะใส่คำบรรยายนะครับ ก็ ลองทำตามวิธีที่ผมแนะนำนี้ดูนะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ